ก็สวัสดีชาว Mobile Legends ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มา solo rank อีกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการเล่นจอยนะครับผมในการ solo rank นะก็ emblem ก็ตามนี้เลยนะครับ กดมาโซโล่นะครับคนเดียวนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีฮายาบุสะกับบูโน่นะครับ หลุดด้วย เราจะมาดูกันว่าเกมนี้เราจะไหวไหมนะครับ ก็ เช็ค emblem เขานิดหน่อยนะครับ ทีมเรามีไลลานะ มีไทเกียว มีเว็กซาน่า มีอาร์ลอต ฝั่งเขามีซาเบีย ปากิโต แล้วก็ บูโน่ ฮายาบุสะ แล้วก็คาโตนะครับ คาโตตะกัด โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วก็ออกรองเท้าเป็นชิ้นแรกนะครับ ผมก็ อัพ skill 2นะครับนำนะ จอยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างเก่งใน meta นี้นะครับ
The weather's looking
ก็วิธี
flashy.
ฟาร์มของจอยก็คือ ตีหนึ่งที skill 2ตีหนึ่งที skill 2นะครับ มันเป็นการ พื้นฐานนะ พื้นฐานของการเล่นจอยนะครับ ถ้า skill 1ก็เป็นการวาง trap นะ มันแบบว่า วางลูกกลมๆนะครับ มันสายฟ้า ถ้าสไลด์โดนก็สามารถสไลด์ skill 2ได้อีกนะ ถ้าเก็บสายฟ้าครบ3 stack นะครับ ก็จะ ใช้ ulti ได้นะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ1 stack ก็ใช้ได้นะ แต่มันจะเบานะครับ
Annoy the king and you get a tiger.
ถ้า 3 stack ก็จะแรงขึ้นนะครับ นี่ครับฟาร์มไว้ก่อนนะครับ ตีหนึ่งทีสไลด์ ตีหนึ่งทีสไลด์นะครับ การเล่นจอยนะ บูโน่กับไลลาข้างบนแลกกันมานะ
Not a cake,
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
just as good.
นี่ครับ แล้วก็ฟาร์มตีหนึ่งทีฟาร์มตีหนึ่งทีฟาร์ม รอครับจังหวะนี้ผมว่าฮายาเดินมานั่นไง รอจังหวะครับ เออเขาพูดตี สไลด์สไลด์ไปก่อนสไลด์ไปก่อน มาเจอซาเบียนะ รอซาเบียก็ได้ปั๊บปั๊บ อุ้ยอุ้ย หัวโยกหัวโยกเกือบตาย
Please don't tell on me.
นี่ครับโอเคแล้วก็ได้มา1ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ warp กลับนะEXP โดนไปแล้วนะครับอาร์ลอตเรา
Touch up, let's go.
โดนบากิโต้นะ solo queue ไลลาเราก็ โดนฮายาบุสะเก็บนะครับ
I could use some cupcakes now.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เกมนี้เราค่อยๆเล่นนะครับ เรากดโซโล่มานะ เราก็อย่าเพิ่งทำอะไรเยอะนะครับ ฟาร์มไปก่อนนะ ดู map บ่อยๆนะครับอารู
Da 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 ha!
ฮายาดีกว่า ฮายาเขาอยู่บนนะ เราก็มีคีย์ให้ฟาร์มอยู่ เต่าเกิดแล้วนะครับ เราดักนะพอมีตัวหลุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายได้ไหมเพื่อน คาโตสวยได้คาโตมานะ1 2 4ปึ๊บอุ้ย ทลาย กดไม่ทันอ่ะอันนี้พลาดนะอันนี้พลาด จบเลยนะครับเรากดไม่ทันนะเมื่อกี้เราพลาดเองนะครับ จึ๊บจึ๊บตีไฟ ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่น เขาจะมาเอานะเรารอเพื่อนมาเติม ปึ๊บสวย เพื่อนมาเติมแล้วนะครับแล้วก็ตีไปเลยกดติไปเลยครับ จะได้ฟาร์มเร็วขึ้นนะอาติมัน cooldown ยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ25 วินะ เสียดายเมื่อกี้เรากดเต่าไม่ได้นะครับ พลาดนะครับพลาดพลาด เพื่อนได้ shutdown มานะได้อยู่ แถมได้บูโน่มาด้วยนะครับ อุ้ยฮายาไปเก็บคืน ฮายา ulti แล้วนะผมเห็นอยู่ปุ๊บ ulti ยังไม่รู้ ulti ยังอ่ะตีอุ้ยยัง จึ๊บ สไลด์สไลด์อุ้ยโอ้ย ไม่ตายอุ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลย จังหวะนี้เราพลาดนะครับอุ้ยเพื่อนรอดไหมน่ะ อุ้ยไม่น่ารอดนะครับไทเกียวเรา เสียดายอ่ะเมื่อกี้ผมพลาดอ่ะน่าจะตีอีกทีนึงนะแล้วค่อยออก เศร้าเลยอ่ะ เกือบได้ฮายาบุสะนะกับ shutdown เกิดมาแล้วก็วิ่งไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะเอ้ยไม่ใช่ buff ฟ้าดิ creep เขียว creep เขียวนะครับลิ้นพันละ ตายตัวหนึ่งสมองเบลอร์นะครับ
Love makes a family.
แล้วนี่ตี creep เขียว
Always remember that.
ตอนนี้เราได้7อยู่นะครับ เฮ้ยฮายาอยู่ล่าง ปึ๊บปึ๊บ
Leonin exclusive?
ก็มีตัวหลุดนะเอ้ยเรียบร้อยเพื่อนโดนเก็บไปแล้วนะครับ มีซาเวียนะรอเขาน่าจะเดินมาแหละผมว่า นั่นไงสไลด์ไปสไลด์อุ้ย หนีก่อนนะมีคลิปล่างเคลียร์คลิปให้เพื่อนก่อน ไม่น่ารอดนะครับต้องปล่อยจริงนะครับจังหวะเมื่อกี้ รอเคลียร์คลิปก่อนนะเดี๋ยวป้อมแตก ข้างบนก็เวลาโดนอีกป่ะน่ะอุ้ยไม่โดนไม่โดน เกือบนะครับ ฮายาเขาก็น่ากลัวนะครับ เขาน่าจะตีเต่าอ่ะผมคิดว่า โอ้ยซาเวียล็อก สวยออฟลิสอุ้ยสไลด์พลาดตอนนี้
Blessed Leonin will be the blessing upon Leonin.
โอ้ยเพื่อนรวบสวย แต่เราขอตี buff ก่อนแล้วกันอุ้ยได้มาได้บูโน่มานะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นสไลด์ไปเก็บ stack ก่อนครับจากเต่าก็ได้ปึ๊บปึ๊บ มีคนไหม อุ้ย ไม่ได้สักตัวนะเรากดมือไปละ เดี๋ยวคาโตตัวเดียวนะสไลด์ไปแล้ว skill หนึ่งไปนะครับ ตีปกติจึ๊บ skill หนึ่งสไลด์ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บสวย ได้มาอีก1 kill นะครับ เป็น3 kill แล้ว โอ้โหไลลาไลลา จุ๊บเฮ้ยรอเก็บเงานะอุ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ อุตส่าห์ดักเงาดีไม่ใช่เก็บเงา
I have always been an
ตีเต่าก็ได้ครับจังหวะนี้ 1 2 3อุ้ย
At least it's fun.
ระวังเพื่อนระวังเพื่อนอุ้ยเพื่อนเปิดแล้วสวย ตึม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 เรียบร้อย ได้ซาเบียมาอีกหนึ่งนะครับแต่อันนี้เราตาย อุ้ยสวยเพื่อนเริ่มสวยนะจึ๊บสวย ได้ชัตดาวฮายามานะครับ เรียบร้อยเราได้เต่ามาแล้ว สไลด์สไลด์ตี ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับจอยผมคิดว่านะเอาไปแบกเอาไปเล่น แบกแรงได้นะผมคิดว่ามันก็เก่งอยู่แหละ เก่งเลยนะครับเมตานี้น่ากลัวมากนะครับ มันแค่เป็นรองแค่แฟนนี้แหละผมว่า แฟนนี้ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นป่าโนนหนึ่งนะ สำหรับผม ไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับแฟนนี่ วันนี้ขอเล่นเป็นจอยก่อนละกัน ระวังนะครับค่อยๆเก็บค่อยรอจังหวะเข้านะเอ้ย ทึบสไลด์ไปสไลด์ไปสไลด์ตีสไลด์แล้วก็ตีปุ๊บแล้วก็ตี สวยครับได้มาอีก1 kill นะครับเป็น4 kill แล้วนะไลลาข้างบนตายนะครับ สไลด์ปุ๊บ ปุ๊บอุ้ยไม่ถึง เล่นค่อนข้างสนุกนะครับจอย แถมหยุดยากด้วยนะครับถ้าไม่มีตัวจับนะครับ วันนี้ก็มาเล่น ID หลักบ้านนะครับก็ ID รองผมก็ ไม่ค่อยได้ พักก่อนนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ID รองผมตัวละครน้อยนะครับ แถม skin ก็น้อยด้วย วันนี้ก็มาเล่นจอยนะครับเพลินๆนะ สกอร์16-16นะครับ สูสีอยู่นะครับตอนนี้อุ้ยเล่นบนโดนอีกแล้ว เอื้อไลลาโดนนะ เราต้องไปเติมฮายามติดแล้วนะครับพอเห็นปุ๊บ สไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ปื้ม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 เรียบร้อย ตูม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 อุ้ย สไลด์ตึ๊บตีสวย double kill นะครับ เอาป้อมดีกว่าเอาป้อมคืนนะป้อมคืนโอเคเพื่อนแก้แค้นให้แล้ว สายเบียร์อุ้ยโดนล็อกขา นี่ไงสไลด์ตีสไลด์ตี ตีปึ๊บ อุ้ยเกือบตาย นิดเดียวนิดเดียว นี่นะครับ item ต่อไปก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรปีกนกแม่ ได้เกาะนะครับเราได้เพชรเขียวแล้วนะ อย่างแรงอะบอกเลย มันแพงนะครับแต่แรงมาก อุ้ยสกอร์เรา7-7-1แล้วอะเราเพิ่งเห็น นี่เราฆ่าไปเยอะขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
Short-tailed Leonin isn't as cute as it
เฮ้ยมีไอ้หลอดเกิดแล้วนี่
There's no
สไลด์ไปนะครับเก็บ stack ไปก่อนจึ๊บ ผมยังไม่อยากตีนะเพราะว่าถ้าตีหลอดแล้วมันเจ็บอะเราไม่มีดูดเลือดนะครับ ถ้าจะกด ulti ตีเลยก็เสียดายนะเดี๋ยวเราโดนบวกจึ๊บสไลด์เก็บ stack ไปก่อนจึ๊บ ปึ๊บ
Never miss a beat.
ยังไม่เข้านะตอนนี้เขากด มันค่อนข้างหนานะแต่เวลาเราโดน บูโน่ solo queue สไลด์สไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ตี ulti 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 สวย เฮ้ยเพื่อนสไลด์สวย อุ้ย
Tell on me.
โดนล็อกขา กลับไปฟาร์มก่อนดีกว่านะครับผมไม่อยากตีหลอดนะเพราะว่า มันเจ็บนะครับไม่มีดูดเลือดไม่มีอะไรมันต้องกด ulti แล้วโดนแรกอะ ข้างล่างมีเอ้ยข้างบนมีบูโน่นะครับ ตีสไลด์ตีสไลด์ สไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ตีตีสไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ไอ้ข้างบนโดน ช่วยเพื่อนปุ๊บอุ้ยเรียกกันไปแล้วนะครับ สกอร์ 23-22 นะ สูสีมาก สไลด์สไลด์ปึ๊บสไลด์ปึ๊บอุ้ย
Leonin exclusive?
creep หายไปตัวหนึ่งอะเสียดาย creep ตายเร็วเกินเพราะเราแรงนะ นี่นะสไลด์สไลด์ปึ๊บสไลด์ปึ๊บปึ๊บ มีสักตัวไหมไม่มี อุ้ยปากิโตอยู่นี่ เรา skill 2นะ สไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ตี ulti ปาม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  นี่ครับมีหลอดมีหลอด สไลด์หาเลือกกันนะตีสไลด์ตี อุ้ยฮายาฮายา ฮายาเงาหมดแล้วฮายาตีแล้วสไลด์ตีอุ้ย
Learn the short-tailed Leonin.
กลับไปหาหลอดก็โดนสิครับเรียบร้อย ตีหลอดเลยนะครับฮายาตาย จึ๊บตีปึ๊บ ได้ตีหลอดแล้วนะครับ อุ้ยอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บมันชื่ออะไรซาเวียสวย ไปเติมเพื่อนก่อนนะ สไลด์ปึ๊บอุ้ยโอ้โห ไม่มี creep เราเอาแค่นี้ก็ได้ครับ damage มี damage อยู่นะ สวยครับ double kill อาร์ลอด สวยเพื่อน รอหลอดเกิดนะครับจังหวะนี้
I'm the bearer of the blessing, the custodian of all Leonin's
มี buff ฮายานะครับเรายังไม่ได้กดเลตินะ ปุ๊บเรียบร้อยเราลาด buff มาได้แต่ เลนล่างเราโดน shutdown ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Been the naughty one.
ไม่เพิ่งใจเสียหลอดเกิดล่างนะครับควรหลีไปเลย เพื่อนเขาบ้าฟ้าถึงเราจะมีแล้วก็เถอะแต่เราขี้งกไง จุ๊บปึ๊บเรียบร้อย เอามันเอามันอุ้ยอุ้ย อุ้ยถูก ซอย
I, Joy, am no longer a stray.
พลิกชัวร์อุ้ยติดไอเนี่ยติดคือ ไม่ได้ติดคือดิติด skill ซาเมียอุ้ย ฮายาเข้าหลังฮายาเข้าหลังสับแล้ว อุ้ยปากิโต้ปากิโต้สไลด์ตีสไลด์ตีสวย ได้ปากิโต้มาอีกหนึ่งนะครับ เปลี่ยนมุมเล่นก่อน เมื่อย บูโน่บูโน่ปุ๊บอุ้ยจุ๊บอุ้ยเกือบตายเกือบตายแล้วก็เกือบตาย อย่างแรงอะครับอุ้ย เกือบแล้ว เกือบไปสู่ขิตแล้ว
Annoy the king and you get a tiger.
เราต้องไปฟาร์มหาเลือดก่อนนะ เนี่ยมีคลิปเขียวอยู่ตีสไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ อุ้ยฮายาฮายาสวยอุ้ยฮายายังไม่ทันอันติเลยนะเจอยิงตายแล้ว ไลลาเราแรงมากนะครับเลยเกม เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งคิว
I never miss a beat.
เพื่อนเรา จึ๊บจึ๊บ ไปแท็กบัฟฟ้ามานะครับฮายาจะได้เล่นยากนะ มีตัว เจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บเยอะเลย รอเข้าสไลด์สไลด์ปุ๊บตีสไลด์ตีปุ๊บติติสวย Legendary นะครับก็ได้มา อีกหนึ่งคิวนะ ตอนนี้เป็นสกอร์เป็น10คิวแล้วนะครับ
Love makes a family.
จึ๊บจึ๊บ
I will always remember that.
สไลด์ตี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 
Not a cake,
ยุ้ยได้แข็งแล้ว นะครับต่อไปก็เป็นตายเกิดนะครับ
just a good.
เซตไว้เซตไว้
I'm the bearer of the blessing,
อุ้ยเพื่อนโดนจึ๊บสไลด์
the custodian of all Leona's future and joy.
สไลด์ตีอุ้ยโอ้โหโดนคอกับ มันชื่ออะไรอะคาโตตะกับ ตีสไลด์สไลด์สไลด์ตีเลย ถึงจะเบาก็เถอะอุ้ยอุ้ยระวังฮายาระวังฮายา เฮ้ยเพื่อนใจเย็น อุ้ยบุโน่เขาห้าวจังเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เขายังไม่มีอันติโอ้โหบุโน่เขาเอาสุดเลยอะชึบ ใจเย็นใจเย็นอีก9วิอีก9วิมีอันติ5วิสไลด์ปึ๊บสไลด์ตีสไลด์สวย อุ้ยแข็งจึ๊บขาย
First aid here!
ยังไม่มีตังค์ซื้อเกิด12คิวแล้วนะ หลอดเกิดหลอดเกิดเขาตายสี่โอ้ย อ้าว โอ้ยโดนฮายา <laughs> โดนฮายาดักนะโอ้ยฮายาไม่ตายด้วยจบแล้ว แล้วไลลาก็ตีหลอดนะครับแล้ว ดูจังหวะนี้นี่ไงล่ะฮายาเรียบร้อยครับ เข้ามาลาดหลอดฟรีๆเลยนะ <laughs> แล้วก็ตายไปนะครับ โอ้โห โดนลาดหลอดจบแล้ว อุ้ยไม่ตาย
Speed is up!
นิดเดียวนิดเดียวเราเกิดมาแล้วนะครับ เฮ้ยเกมพลิกปะเนี่ยโดนลัดหลอด ได้แข็งแล้วนะครับต่อไปก็เซตไว้เหมือนเดิมนะเซตใต้เกิด บูโน่ปุ๊บอุ้ยบูโน่รู้ดีจัง หลอดมาบนนะแล้วก็รอยเพื่อนเคลียร์บนนะครับ
Annoy the king, and you get a target.
เราฟาร์ม ก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้ลด cooldown นะครับ buff ฟ้านะมันค่อนข้างดีกับสำหรับจอยเลยนะครับ ulti จะได้เร็วขึ้นนะครับ ระวังเรารอเก็บตัวหลักนะพุ่มนี้ไม่มีใครเห็น
They will soon learn the short-tailed
นี่ไงล่ะมาแล้วมาแล้ว
cute as it seems.
หายาเงาแล้วปุ๊บมีตัวหลุดจึ๊บตีตี ulti อุ๊บอุ้ยเฮ้ยฟิก สวยยังได้มาตัวหนึ่งปุ๊บสวยแล้วเป็น kill ครับ
Oh no!
จึ๊บสไลด์ปุ๊บนิดเดียวอุ้ยโอ้โห โดนล็อกอีก จบแล้ว เกือบได้ซาเบียนะโดนล็อก ไม่งั้น triple kill นะ จุบสไลด์สไลด์ตีสไลด์ตีสไลด์ตีมีปากิโตอยู่ข้างล่างนะครับเห็นอยู่นั่นไง ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปดักโอ้ยแต่ไม่น่ารอดแล้วแหละเรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งนะครับ เหลือใครอ่ะเหลือซาเวียกับ บูโน่เกิดแล้วนะครับเราตี buff แดงก่อนแล้วกัน จึ๊บสไลด์ตีสไลด์ตี มือสกอร์เรา14 kill แล้วนะครับจังเยอะ แต่มันเข้า late game แล้วนะ ตี ตี ตีปืมปืมปืม ulti ไปแล้วนะหุ้ยเราหนีออกก่อนนะเขากดสะท้อน เดี๋ยวเราเจ็บแทนนะครับ เรา ulti เรา cooldown เสร็จหุ้ยเพื่อนระวัง หุ้ยสวยหุ้ยไทเกียวรูปสวยมาก ตีสวย ตายสองตายสาม โอ้โหเมื่อกี้สวยมากกับไทเกียวไม่งั้นไลลาตายนะ เราเตรียมเซตไว้นะครับเหลือปากิโต จุบ อุ้ยอุ้ยเพื่อนระวังระวัง อุ้ยปากิโตปึ๊บอุ้ยสวยจุบ ulti ปืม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 จะตายแล้วกดแข็งใส่ของคือเกิด เรียบร้อย17 kill นะครับน่าจะชนะแล้วแหละ เรียบร้อยครับก็เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มันมากๆนะครับ กดโซโล่มานะ แถมชนะด้วยนะครับ กว่าจะได้คลิปนะก็ จอยที่ก็โดนแบนบ่อยอยู่นะ เรียบร้อยครับผมเราก็ จัดไป17 kill นะครับเกมนี้ นี่นะครับก็กดโซโล่มานะ damage ไป100,000นะครับ damage ป้อมไป 26% นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ